สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งอย่าง ohioyeah วันนี้ผมจะพูดถึงตัวละครใหม่ในเกม Zenless Zone Zero กัน ซึ่งทุกคนก็น่าจะรอคอยกับตัวละครนี้อยู่อย่างพี่ SEED อ่ะผมไม่ถึง SEED เฉยๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวเธอนั้นมีความน่าสนใจขนาดไหนและคุ้มค่ากับการเปิดหรือเปล่า ฉบับสมองปลา โดยที่ผมนั้นจะไม่เน้นอธิบายแบบละเอียดมาก เพื่อใช้ให้ทุกคนนั้นเข้าใจได้ง่ายและตัดสินใจได้ง่ายว่าจะเปิดหรือไม่ ก่อนอื่นเรามาดูคอนเซปต์และประวัติกันก่อนดีกว่า SEED หรือชื่อจริงคือฟลอร่า เธอเป็นสมาชิกของหน่วย Obol Squad เธอถูกเลี้ยงดูและฝึกฝนโดยหุ่นยนต์ผู้ปกครองอย่าง SEED Senior จนตอนนี้เธอก็สามารถควบคุมหุ่นยนต์ตัวนี้ได้เอง ทำให้สไตล์การต่อสู้ของเธอนั้นเป็นการผสมผสานกันระหว่างการเรียกหุ่นยนต์ออกมาต่อสู้ และการใช้ Electric Attack ที่รุนแรงและน่าตื่นเต้น โดยที่จุดเด่นของน้อง SEED นั่นก็คือความสามารถอย่าง Partner System ซึ่งจะเชื่อมต่อกับสมาชิกในทีมที่เป็นสาย Attacker เหมือนกัน โดยเมื่อสมาชิกในทีมที่เป็น partner กับ SEED นั้นใช้สกิล EX น้อง SEED เธอก็จะได้รับ Buff Attack แล้วก็ Critical Damage และในทางกลับกัน เมื่อน้อง SEED ใช้สกิล EX เพื่อนร่วมทีมที่เป็น partner ด้วยนั้นก็ได้ buff Attack แล้วก็ buff Critical Damage ด้วยเช่นกัน แต่น้อง SEED นั้นก็จะช่วยเพิ่มฟื้นฟูพลังงานและค่าความเสียหายกับพันธมิตรอีกด้วย ต้องเรียกได้เลยว่าทั้งโจมตีและทั้งสนับสนุนในตัวเดียวจบ สไตล์ในการเล่นของเธอนั้นน้อง SEED เธอจะใช้ Hover Scooter ในการเคลื่อนที่ทำให้ตัวของเธอนั้นมีความคล่องแคล่วอย่างมากในการต่อสู้ การโจมตีของเธอนั้นจะเน้นสร้างความเสียหายต่อเนื่องและ combo กับหุ่นพี่ SEED ตัวใหญ่ ใครที่ชอบสาวขี่หุ่นยนต์แล้วก็มีสกิลสนับสนุนแบบครบเครื่องต้องบอกเลยว่าสนุกแน่นอน ส่วนใครที่สามารถเล่นกับน้อง SEED ในนั้นดูแล้ว ผมก็คิดว่าก็จะได้เป็นพวกหน่วย Obol Squad นั่นแหละ ตัวอย่างเช่นโอฟี่ที่จะมาหลังน้อง SEED โซโยซีโร่หรือแอบบี้ร่าง S หรือไม่ก็จะเป็นทีมทริกเกอร์พร้อมกับแอสตาเหยา หรือพวกคุณไม่มีตัวละครที่ผมพูดมาแล้วก็สายฟรีผมแนะนำให้ใช้เป็นบิลลี่ไม่ก็นิโคก็ได้ และสุดท้ายขอสรุปเลยแล้วกันว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบตัวละครสาวขี่หุ่นยนต์โจมตีรุนแรงและสามารถสนับสนุนทีมได้ดี เคลื่อนที่คล่องแคล่วตัวและก็สนุก น้อง SEED ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างมาก แต่ถ้าทีมของคุณนั้นเน้นตัวละครเป็นพวกสาย burst damage แบบตัวเดียวโหดอาจจะต้องคิดอีกหน่อยครับ ก็เพราะว่าน้อง SEED นั้นเด่นเรื่อง combo แบบเป็นทีมเวิร์กมากกว่า แต่ใครที่ไม่สนเรื่องนี้ผมก็แนะนำให้เปิดเลยครับ ถ้าคุณ simp ตัวละครพี่ SEED อ่ะผมไปถึงน้อง SEED นะ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าคุณชอบน้อง SEED แล้วก็ไม่สนใจอะไรมาก คุณก็เปิดเลยครับ ความชอบส่วนตัวของคุณไม่เหมือนกัน และก่อนจากกันไป ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์บอกกับผมหน่อยนะว่าคุณจะเปิดน้อง SEED หรือไม่ หรือคุณจะเก็บเพชรรอตัวละครอื่น ซึ่งส่วนตัวนั้นผมก็ยังไม่เปิด SEED เพราะผมนั้นเจอตัวละครที่ผมต้องการแล้ว แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.